สวัสดียามเช้าครับ เช้านี้ช่างนุ้ยจะพามาชมนะครับ กล้วยเซเว่น ทำไมถึงเรียกว่ากล้วยเซเว่น เพราะว่าทุกท่านคงเคยเข้าเซเว่นนะครับ ก็จะมีกล้วย หอม สีทอง ที่แพ็คขายเป็นลูกนะครับ เป็นลูกมันได้ไม่เป็นหวีนะครับ เป็นลูกเลยอะครับ ก็คืออันนี้นะครับ จริงๆเป็นกล้วยหอมเขียว สายพันธุ์เมืองจีนนะครับ แล้วก็ พอถึงอายุเก็บเกี่ยวเนี่ย ก็จะมี วิธีการทำให้เหลืองนะครับ เป็นกล้วยที่ ส่งออกต่างประเทศด้วยนะครับ ผมได้ต้นพันธุ์มาเพราะว่า มีบริษัทหนึ่ง เข้ามาอยู่ที่ แถวใกล้บ้านนะครับทำเป็น หลายร้อยไร่นะครับแล้วก็รู้สึกว่าจะมีปัญหาเรื่อง การส่งออกหรืออะไรเนี้ยครับ แล้วก็ เขาก็เลยโละทิ้ง พอโละทิ้งเนี่ยพอดีก็ ขอ ต้นพันธุ์นะครับ หรือว่าหน่อพันธุ์ ของกล้วย พันธุ์นี้ จากคนงานของเขาที่ว่ารู้จักนะครับ ก็เอามาให้อยู่หลายหน่อ อันนี้เป็นเครือแรกนะครับที่ออกแล้ว จะไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าต้นจะเตี้ยไปหน่อย แต่ลูกก็ความยาวเยอะนะครับ เนี่ย เป็นคืบเลยนะครับ เนี่ย พอแก่แล้วก็จะเป็นสีเขียวนะครับ ถ้าเป็นบ้านเราเขาเรียกหอมเขียว แต่จริงๆมันใส่พันธุ์มาจาก จีนนะครับ เพราะว่าเขาปลูกเยอะมากเลย แล้วเขา ดันทิ้งหรือว่า โละทิ้งอะไรเงี้ย เราก็เลยเก็บหน่อพันธุ์มาปลูก ไว้ในไร่ของผมนะครับ ก็เลยเรียกว่ากล้วยเซเว่นนะครับ